คำถามเกี่ยวกับสลากออมทรัพย์ธกส.ชุดถุงเงินนะครับฝาก100บาทลุ้น 100,000 บาทมากถึง900รางวัลทุกเดือนนะครับลุ้นได้ถึง36ครั้งตลอดอายุสลาก3ปีนะครับสามารถจองซื้อผ่าน BAAC Mobile หรือจองซื้อแบบดิจิทัลได้แล้ววันนี้นะครับหัวข้อคำถามวันนี้นะครับคิดว่าสลากตัวนี้จะขายหมดเร็วไหมครับ นี่คือคำถามมาขออ่านตัวเต็มนะครับ คิดว่าสลากตัวนี้จะขายหมดเร็วไหมครับคืออยากจะค่อยๆซื้อทุกวันไปเรื่อยๆประมาณ1เดือนมันจะเต็มก่อนไหมครับเอา ที่แอดมินคาดว่านะก็คือไม่เต็ม คือสลากตัวธกส.เนี่ย นะครับ สลากออมทรัพย์ของทางธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรเนี่ย ผมเป็นคนซื้อ นะครับมาเรื่อยๆนะซื้อมาบ่อยแล้วก็ ซื้อมาหลายแคมเปญแล้วนะครับ นะครับผมซื้อมาหลายแคมเปญแล้ว มีหมดอายุไปบ้างนะครับมีขายมี หมดอายุแล้วก็ขายคืนบ้างนะครับ สลากพวกนี้ถ้า มันหมดอายุในเร็ววันเขาจะมีการกำหนดนะครับวันที่จองซื้อแล้วก็วันสิ้นสุดการจองซื้ออย่างสลากออมทรัพย์นะครับชุดเกษตรมั่งคั่ง7เนี่ยนะครับ ที่ในช่วงนั้นน่ะมันมีการ ประกาศเลยนะครับเปิดให้จองซื้อแล้วก็มีวันหมดนะครับวันหมด เขาไม่ใช่เขาเรียกว่าวันสิ้นสุดแคมเปญนะครับวันสิ้นสุดแคมเปญอย่างชัดเจนเลยนั่นคือมันมีจำกัดจริงๆนะครับมันออกมาจำกัดจริงๆส่วนสลากนะครับแบบที่ไม่จำกัดคือดิจิทัลธกส.แบบเนี้ยคือซื้อได้เรื่อยๆเลยนะมันไม่จำกัดอย่างเมื่อวันก่อนผมก็เพิ่งซื้อไปนะครับ แบบไม่จำกัดส่วนในสลากชุดถุงเงินตัวนี้นะครับคาดว่า เป็นแคมเปญที่ ยังไม่หมดเร็วนะครับยังไม่หมดเร็วในเร็ววัน ซื้อได้เรื่อยๆนะครับซื้อได้เรื่อยๆนะครับ แต่แค่ว่าตัวแคมเปญมันถูก จำกัดในประเด็นของ ในส่วนของการ ถูกรางวัลพิเศษนะครับ รางวัลพิเศษเนี่ยมันมีจำกัดแค่3รางวัลนะครับ และออกนะครับตามจำนวนปีคือ67พฤศจิกา67พฤศจิกา68แล้วก็พฤศจิกา69เพราะนั้น ตัวสลากเนี่ยชูจุดเด่นนะครับ ชูจุดเด่นในประเด็นของ รางวัลหมุน9ครั้ง900รางวัล 100,000 บาทรางวัลละ 100,000 บาท ฉะนั้น เวลามันชูจุดเด่นตัวเนี้ยซึ่งเป็นจุดเด่นที่มัน ออกรางวัลได้เรื่อยๆเนี่ย เขาจะไม่มีการเขาเรียกว่าอะไรมันจะสามารถซื้อได้แบบเรื่อยๆนะไม่มีการจำกัด จำกัดวัน นะครับหรือวันสิ้นสุด และอย่างหนึ่งในตัวสลากตัวนี้นะครับทางธนาคารเองไม่ได้มีการออก ระบุนะครับว่า แคมเปญนี้นะครับวงเงิน นะวงเงินเต็มเนี่ยมันเท่าไหร่ กี่บาทหรือกี่ล้านนะครับเพราะนั้นตัวสลากถุงเงินจึงมีการออกมานะครับคาดว่าจะออกมา เรื่อยๆนะครับในระยะเวลาหนึ่ง นะในระยะเวลาหนึ่งนะครับเพราะนั้นสามารถที่จะทยอยซื้อได้ทุกวันนะครับเป็นระยะเวลา1เดือนก็สามารถทำได้ของผมก็ใช้การทยอยซื้อทุกวันนะเพราะว่างบมันไม่ได้เยอะอ่ะมันก็ต้องกระจายตัวเลขเพื่อมีโอกาสลุ้นเพราะว่าตัวเนี้ยแคมเปญมันชูด้วยรางวัลไง อัตราดอกเบี้ยจริงๆเนี่ยมันน้อยอัตราดอกเบี้ยมันคิดเป็นประมาณคือ 0.633% ต่อปีมันน้อยนะครับสลากมันชูแคมเปญด้วยรางวัลเพราะนั้นเราก็พยายามหาทริคในการซื้อยังไงมีโอกาสถูกมากที่สุดละกันนะครับลองดูนะ รายละเอียดของสลากออมทรัพย์ธกส.ชุดถุงเงินนะครับผู้มีสิทธิ์ฝากคือบุคคลธรรมดาอายุตั้งแต่7ปีบริบูรณ์ขึ้นไปมีถิ่นที่อยู่ในประเทศนะครับกลุ่มบุคคลนิติบุคคลส่วนราชการที่มีถิ่นที่อยู่ในประเทศไทยการรับฝากนะครับรับฝากหน่วยละ100บาทเปิดรับฝากทุกวันยกเว้นวันที่ธนาคารออกรางวัลรับฝากเฉพาะเลขเดี่ยวเท่านั้นนะครับผ่านแอปพลิเคชัน BAAC Mobile ตั้งแต่วันที่17มิถุนายน2567และผ่านทางธกส.ทุกสาขานะครับวันที่1กรกฎาคม2567เป็นต้นไปอายุสลากนะครับ3ปีครบกำหนดแบบวันชนวันนับจากวันที่รับฝากอัตราดอกเบี้ยและเงื่อนไขการจ่ายดอกเบี้ยนะครับ1ผู้ที่ฝากถึงวันครบกำหนดระยะเวลาการฝาก3ปีจะได้รับดอกเบี้ยหน่วยละ 1.9 บาทคิดเป็นอัตราดอกเบี้ยร้อยละ 0.633 ต่อปีนะครับธกส.จะตัดโอนเงินต้นนะครับและดอกเบี้ยเข้าบัญชีออมทรัพย์คู่โอนที่ลูกค้านะครับได้ผูกเอาไว้อัตโนมัติในวันที่เปิดสลากผู้ที่ถอนคืนก่อนครบกำหนดจะไม่ได้รับอัตราดอกเบี้ยแต่ผู้ที่ฝากครบไม่ครบ3เดือนธนาคารจะคิดค่าธรรมเนียมนะครับในการถอนมูลค่าสลาก2บาทต่อหน่วยนะครับถอนคืนจะได้98บาทต่อหน่วยเพราะนั้นไม่แนะนำแต่อย่างใดจำนวนเงินรางวัลนะครับจำนวนรางวัลและเงินรางวัลประกอบไปด้วยนะครับรางวัลสลากออมทรัพย์ธกส.ชุดถุงเงินหมุน9ครั้งนะครับจำนวน900รางวัลเลยทีเดียวนะครับรางวัลละ 100,000 บาทรวมกว่า90ล้านบาทเลยนะครับรางวัลพิเศษสลากออมทรัพย์ธกส.ชุดถุงเงินเสี่ยงหมวดปีละ1ครั้งออกรางวัลในเดือนพฤศจิกายน2567และเดือนพฤศจิกายน2568นะครับเดือนพฤศจิกายน 2569 จำนวนทั้งหมด 3 รางวัล มีแค่ 1 รางวัลเท่านั้น รางวัลละ 1 ล้านบาทนั่นเองนะครับ รวมรางวัลสูงสุดนะครับ 901 รางวัล รางวัลละรวมแล้ว 1,100,000 บาทนะครับ แล้วก็รวมรางวัลทั้งหมดเลยนะ ถ้ารวมรางวัลทั้ง 901 รางวัลเนี่ยคือ 91 ล้านบาทนะครับลุ้นรับรางวัลเลย การออกรางวัลนะครับ ออกรางวัลวันที่ 16 ของทุกเดือน ยกเว้นเดือนมกราคมออกในวันที่ 17 ของทุกปี ออกรางวัลครั้งแรกวันที่ 16 กรกฎาคม 2567 สิทธิ์ในการตรวจรางวัลผู้ที่ฝากภายในวันที่ 15 ของเดือนจะมีสิทธิ์ตรวจรางวัลในเดือนนั้น โดยสลากแต่ละหน่วยมีสิทธิ์ตรวจรางวัลถึง 36 ครั้งด้วยกันก็คือมีโอกาสถูกถึง 36 งวดนะ การประกาศผลรางวัลรับชมถ่ายทอดสดการประกาศผลรางวัลผ่าน Facebook Page นะครับธกส BAAC Thailand และธกสบริการด้วยใจ หรือ YouTube Channel BAAC Thailand และตรวจสอบผลการออกรางวัลได้ที่เว็บไซต์ของธนาคาร www.baac.or.th และแอปพลิเคชัน BAAC Mobile นะครับ เงื่อนไขเพิ่มเติมบุคคลธรรมดาไม่เสียภาษีดอกเบี้ยเงินฝากและเงินรางวัลนะครับ นิติบุคคลหักภาษีณที่จ่ายตามประกาศของกรมสรรพากร การโอนกรรมสิทธิ์สลากออมทรัพย์นะครับธกสชนิดระบุชื่อผู้ฝากต้องดำเนินการโอนกรรมสิทธิ์ด้วยตนเองที่ธนาคารเท่านั้น ไม่สามารถโอนกรรมสิทธิ์ได้ด้วยการส่งมอบนะครับ มีค่าธรรมเนียมในการออกบัตรสลากฉบับละ 50 บาท และผู้โอนกรรมสิทธิ์มีสิทธิ์สลากนะครับ ถือเป็นผู้ทรงคนที่ 2 ต้องเสียภาษี15%ของดอกเบี้ยสลากเมื่อครบกำหนด กรณีผู้ฝากเสียชีวิตทายาทสามารถขอโอนกรรมสิทธิ์สลากเป็นชื่อของทายาทได้นะครับ โดยไม่เสียภาษีดอกเบี้ย ไม่ถือว่าเป็นผู้ทรงคนที่ 2 นะครับ ธนาคารขอสงวนสิทธิ์ในการเปลี่ยนแปลงหลักเกณฑ์และเงื่อนไขของการรับฝากสลากออมทรัพย์นะครับธกสชุดถุงเงิน ตามความเหมาะสมและเงื่อนไขอื่นๆ เป็นไปตามที่ธนาคารกำหนดไว้ ขอขอบคุณข้อมูลจากธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรนะครับ สามารถโทรสอบถามได้ที่ 025550555 ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ หรือศูนย์บริการลูกค้า 1593 บริการในวันและเวลาทำการ หรือสำนักงานใหญ่นะครับ 025586555 นะครับ สามารถติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมนะ เดี๋ยวเราคงมาพูดคุยกันในประเด็นนี้ ฝากกดไลค์ กด Subscribe นะครับ คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ